คือ6 โมงก็คือเก็บแล้วครับเก็บร้านเรียบร้อยอ๋ออันนี้มีกี่ร้านครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ตอนเนี้ยเหรอตอนนี้มีประมาณ4
ใช่
ล้าน
4 ร้านตอนนี้เนาะ
เข้าไป
อ๋อเข้าไปอีกจะเจอ
หนึ่ง
วันนี้มื้อนี้พี่น้องบ่าวเนี่ยจะเดินทางไปทะเลบางขุนเทียนนะพี่น้องนะที่บ่าวเนี่ยอยากไปโดนเลยพี่น้องเลย
ไม่เอา
เป็นทะเลที่ว่า เขาเจ้ารักทะเลบางขุนเทียนนะพี่น้องเป็นว่อนที่ว่าปั่นจักรยานวันนี้บ่าวเนี่ยก็จะเดินทางไปกันทุกคน
โอ้เมื่อเช้านี้ได้เก็บเข้าไปไหมเมย์
เดี๋ยวมาไปกัน
บอก
ไปทะเลบางขุนเทียนที่
ตาเก็บเข้าไปอยู่ในถัง
รักบางขุนเทียน ที่ว่าปั่นจักรยานกันโอเคครับ
ไป
นะทุกคนมาเนี่ยก็จะใส่รถโดยสารเป็นแท็กซี่นะทุกคนนะ ทุกคน อันนี้กี่โลพี่ไป
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยไปเหมือนกันใช่ไหม
เคยไปบ่อยแต่ไม่ได้จำเกี่กิโล
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
ที่เขาปั่นจักรยานเข้าไปชายทะเล
ใช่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  ตรงนั้นแหละว่าผมว่าจะ
เขาเรียกสามแยกปู
เรียกว่าสามแยกปูใช่ไหม
เออ
ที่ว่าไอ้ลักอะไรนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ โอเค
สามแยกปู
ผมอยากไปนานแล้วแต่ว่า
ปั่นเข้าไปมันมีร่มไม้ไง
ใช่ใช่ใช่มัน
แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยใช่ไหม
เออเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่ต้องไปปั่น
อืม อืม
แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะเคยจะ จักรยาน40
จักรยาน40นั่นแหละนะที่นั่นแหละที่ผมอยากจะไป จันจักรยานไม่รู้ว่าวันนี้คนเยอะเปล่าน่าจะเยอะอยู่
มีเรื่อยๆแหละเยอะ
ใช่ไหม
มันก็ไม่เป็นไร
มันเป็นป่าชายเลนปะ
เออ
อ๋อ
ริมทะเลเลย
เอ้ย เป็นริมทะเลเลยเหรอครับ
ริมทะเล
โอ้
ไม่ใช่ป่าชายเลนเราเป็นริมทะเลเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
มองเห็นไกลๆเลยไม่เห็นฝั่งอ่ะ
ไม่เห็นฝั่งเลยเหรอ
อ้าวก็ริมทะเล
เหรออ๋อ
ก็บอกแล้วว่าทะเล มันไม่ใช่ป่าชายเลนนะมันเป็นทะเล
ผมก็นึกว่าป่าชายเลนผมดูในอันนี้มาไง
เออมันเป็นทะเลเลยมองไกลๆเลยริบๆเลย
ผมดูจากไอ้ตอตอมา ช่วงระหว่างการเดินทางนะทุกคน วันนี้บรรยากาศดีนะเหมือนฝนจะตกนะวันนี้ เอาทุกคนแล้วเราไปเจอกัน อีกทีแล้วกันนะครับทุกคนนะตอนนี้บ่าวแนวขออนุญาตเดินทางก่อนนะทุกคนนะ ไปกันเลยนะทุกคนนี่บ่าวแนวก็มาฮอด สถานที่ที่บ่าวแนวอยากจะมาเลยนะทุกคนนะ อันนี้เป็นร้านปั่นจักรยานนะทุกคน
ก่อนได้นะ
อันนี้ยังไงครับ
ก่อนได้นะครับ
อันนี้คือยังไงครับ
จักรยาน 20 บาทครับพี่แต่ว่าตอนนี้ไปได้แค่ครึ่งทางครับผม
ครึ่งทางก็คือกลับ
ใช่ครับตอนนี้สะพานเขากำลังสร้างครับพี่มันชำรุดพี่
ไปได้แค่ครึ่งทาง
ใช่ครับ
กี่โลอ่ะ
ไปกลับ4 กิโลครับพี่
4 กิโล
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรถอันนี้เท่าไหร่ครับ
แบบนี้คันละ100ครับพี่
คันละ100
ใช่ครับ
อันนี้เข้าข้างฝั่งไหนครับเข้าตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ไปตรงนี้ใช่ครับ
โอเคครับผมนี่พี่น้องมาแล้วมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
วันรักทะเลบางขุนเทียน
ทะเลรักบางขุนเทียน
สะพานรักทะเลบาง
อ๋อสะพานรักทะเลบางขุนเทียนพี่น้องบ่าวแนวมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่บ่าวแนวมาเซ็นนี่แหละครับผมพี่น้องผู้ใดอยากมานะคันละ100เนาะ
ใช่ครับ
ผมเอาคันหนึ่งแล้วกัน
เอาเลือกได้พี่เอาคันแบบไหนครับ
แบบเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้แหละง่ายดี อันนี้ก็เข้าเสียไหมเสียตังค์ไหมเข้า
ไม่เสียครับ
ไม่เสียแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เสียแค่ เช่าเนาะค่าเช่าอย่างเดียวเนาะอ๋อ
ใช่ครับ
ไม่จำกัด
อันนี้ไปได้ถึงเขาจะมีบอกเราใช่ไหมว่าเราไปได้ตอนถึงไหนใช่ไหม
ไปถึง
ใช่ครับพี่
เขาจะมีป้ายเขียนบอกเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับไปจนสุดแล้วจะมีร้านค้าขายครับ
ใช่
อ๋อมีร้านน้ำร้านอะไรปกติเนาะ
ใช่ครับพี่
โอ้
ถ้าพี่จะเข้าห้องน้ำพี่ไปเข้าซ้ายมือริมคลองได้ครับพี่เพราะว่ามันเป็นร้านเดียวกันครับ
โอเค อันนี้คือจ่ายได้เลยเนาะ
ครับ
ครับพี่
โอเค
ผมขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ นี่ อันนี้ใช้งานยังไงเนี่ยสตาร์ทแล้วไปเลยป่ะ
เปิดกุญแจแล้วปิดได้เลยครับพี่
เนาะ
แกปิดไหมปิดได้เลยพี่
อันนี้กระแจเปิดแล้วโอเค
ใช่ ปิดได้เลยพี่
ได้เลยนะโอ้ <laughs> อันนี้คือ ปิดกระแจแล้วไปได้เลยเนาะแค่นี้จบใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค เราไม่ต้องมีอะไรแล้วนะโอเคครับ
แค่ค่าจอดแค่ค่าติดกุญแจ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคครับตอนนี้บ้านนี้กลับมาฮอดที่ว่าพี่น้องบ้านนี้กำลังจะออกไปนะทุกคนนะ อันนี้เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวนะทุกคนนะ ที่จะไปนะทุกคนโอ้ยเป็นครั้งแรกกันเลยทุกคน อันนี้เป็นสถานที่ที่ว่าคนเขาจะมักมาเที่ยวนะทุกคนนะ อันนี้หลายๆคนนะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างที่จะแดดนะทุกคนมาแนวมาเหมือนนี่นะทุกคนนะ แบบอากาศแบบค่อนข้างที่จะแดดนะตรงนี้ทุกคนนี่ อ้าวว้าว นี่ไงทุกคน ทางเข้านะทุกคนนะ สะพาน ทะเล บางขุนเทียนนะพี่น้องนะทางเข้าด้วยพี่น้องโอ้โห มาเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องเป็นครั้งแรกของบ่าวลาวนะพี่น้องนะ ที่ว่าเข้าไปนะอันนี้แค่100 บาทเองนะทุกคน แค่100 บาทเองนะทุกคนนะ เว้ยนี่ เฮีย ทุกคนนี่ไง ว้าวทุกคนทุกคน นี่ ทุกคน นะทุกคนนะ อันนี้แค่100 บาท ทุกคนสามารถ มานั่งมา เช่าจักรยานแบบบ่าวแนวได้เลยนะทุกคนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ว่าครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องที่ว่าได้มาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้นะทุกคนนะ เป็นทะเลบางขุนเทียนทุกคน เป็นทะเลนะทุกคนนะ ทะเลจริงๆนะ ที่ว่าได้สอบถามกับ ไอ้ทาง ไอ้แท็กซี่นะทุกคนนะ ทางเจ้าหน้าที่แท็กซี่นะพี่น้อง เพื่อนบอกว่าเป็นทะเลจริงๆนะทุกคนนะ ไปกันเลยทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ลักษณะเหมือนค่อนข้าง ที่จะแดดนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่แบบจะแดดจักหน่อยนะทุกคน ว้าว ทุกคน โอ้ ว้าว นี่ทุกคนนี่ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เบรกไม่อยู่ มีเบรกอยู่นะทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ว่าสวยงามอีหลีทุกคน ว้าว ทุกคน ทุกคน เป็นบรรยากาศที่แบบสวยงามแฮงอีหลีนะทุกคน โอ้ เป็นทะเลบางขุนเทียนทุกคน เขาบอกเป็นทะเลจริงๆ อันนี้รถไฟฟ้านะทุกคนนะ บ่าวแนวเช่ามาแค่ 100 บาทนะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นจักรยานก็แค่ 20 บาทนะทุกคน จักรยาน 20 รถไฟฟ้า 100 บาทนะทุกคนนะ บ่าวแนวขอเลือกเป็นรถไฟฟ้า เพราะว่าเนื่องจากว่าบ่าวแนวบ่สะดวกที่จะปั่นเนาะพี่น้อง ถามว่า ถ้าว่าเฮาปั่นถ่ายไปนำเนี่ย มันอาจจะบ่เหมาะนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็เลยเลือกที่จะเป็น อันนี้ เลือกที่จะเป็นแบบ รถอันนี้นะทุกคนนะ เลือกที่จะเป็นแบบ เป็น รถไฟฟ้านะทุกคนนะ โอ้ ว้าว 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 ทุกคน อันนี้เป็น <laughs> ครั้งแรกของหนุ่มลาวนะทุกคนนะ ที่ได้เข้ามาสถานที่แบบนี้นะทุกคน ว้าว เบิ่งเอาทุกคน ข้างหน้าเขาเจ้าก็มีการถ่ายรูปนะทุกคนนะ นี่ ถ่ายรูปกันเนาะทุกคน น่าจะพักผ่อนนะทุกคนนะ นี่ไง เขาเจ้าเขียนบอก อุโมงค์ต้นไม้ โอ้ อุโมงค์ต้นไม้พี่น้อง ข้างหน้าเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะทุกคนนะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนลุยเต็มที่นะทุกคนนะ ก็จะพาทุกคนลุยเต็มที่แล้วก็ไปกับหนุ่มลาวคนนี้นะทุกคนนะ ที่มาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ น้อยนักที่จะได้มาเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะทุกคนนะ โอ้ เป็นบรรยากาศทุกคน นี่ แล้วก็มีศาลาด้วยทุกคน ว้าว มีศาลาไว้นั่งพักผ่อน แล้วก็มีบ่อนถิ่มขยะอีกนะทุกคนนะ โอ้ ว้าว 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 นี่ไง เขาก็จะปั่นกันอย่างนี้ ทุกคน ก็มีคนปั่นกันนะทุกคนนะ เย้ นี่ มีรถจักรเข้ามาด้วยทุกคน มีรถจักรเข้ามาด้วยนะทุกคนนะ โอ้ ข้างหน้าปั่นจักรยานกันฟาดทุกคน แล้วแมวเลือกที่จะ เอาเป็นรถไฟฟ้านะทุกคนนะ เพราะว่าบ่าวแนวกะบ่สะดวกนะทุกคน นี่จะมีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะทีนี้ ทุกคนเห็นไหม ผู้ใดอยากจะมาถ่ายรูปอยู่นี่ก็สามารถมาได้เลยพี่น้อง ว้าว ทุกคน ทุกคน โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าว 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 ทุกคน พู้น ข้างหน้ามาเต็มเลยทุกคน นี่คนกลับก็มีนะทุกคนนะ นี่ไง คนกำลังกลับกันนะทุกคน โอ้ ชี้ เพราะว่าบ่าวแนวมาเพิ่นว่ามีการชำรุดนะพี่น้อง มีแบบชำรุดกันนะทุกคนนะ เขาเจ้าแบบมีบ่อนชำรุด เขาเจ้าก็เลยบอกว่าน่าจะไปได้แค่ครึ่งทางเองนะทุกคน น่าจะไปได้แค่ครึ่งทางเองนะทุกคนนะ เพราะว่าสะพานเพิ่นชำรุดนะทุกคน ปกติจะไปไกลกว่านี้นะทุกคนนะ แต่ว่ามีการชำรุดของสะพานก็เลยแบบอาจจะไปกันหน่อยนะทุกคน แต่ตอนนี้ผู้คนกะทยอยกันกลับกะมี และกะกำลังไปกะมีคือกันนะทุกคนนะ บ่าวแนวตอนนี้ก็เดินทางมาก็น่าจะไกลพอสมควรแหละนะทุกคนนะ น่าจะใช้คำว่าไกลพอสมควรนะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่ว่าแบบ มันเรียกว่าเหมาะสำหรับที่ว่าผู้ใดที่ว่าอยากมาหลิ้นมาเที่ยวนะทุกคน ผู้ใดอยากที่ว่าอยากมาหลิ้นมาเที่ยวแล้วมาชมบรรยากาศที่แบบมันเป็นธรรมชาตินะทุกคนนะ เป็นธรรมชาติก็สามารถมากันได้นะพี่น้องนะ อันนี้คืออยู่ที่ทะเล รักทะเลบางขุนเทียนอีหยังสักอย่างพี่น้อง บ่าวแนวก็จำผิดจำถูกเนาะพี่น้อง สิ่งสำคัญพี่น้อง มีร้านขายน้ำอีกนะพี่น้องนะ ถ้าเฮาเมื่อยนะทุกคน เมื่อยก็แวะขายน้ำ เมื่อยก็แวะซื้อน้ำได้เลยนะทุกคน ว้าว นี่ทุกคน เส้นทางการเดินทางนะทุกคนนะ นี่ ตอนนี้บ่าวแนวก็จะแวะซื้อน้ำนะทุกคนนะ ซื้อน้ำกินระหว่างทาง แต่ว่าน้ำเปล่าบ่าวแนวมีแล้ว บ่าวแนวจะซื้อเป็นน้ำให้นะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็ดูทุกคน ใช้คำว่าปั่นกันอย่างเมามันนะทุกคนนะ นี่แหละพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่ว่าคลาสสิกแฮงนะทุกคนนะ อุ้ย ทุกคน น่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างนะทุกคนนะ นี่ครับผม
เอาอะไรไหมคะ
ครับ อันนี้ขายถึงกี่โมงครับ
เดี๋ยวเอาไปฝาก
ป้าขายถึงกี่โมง
ฮะ
ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ 6 โมง
ประมาณ 6 โมง
ค่ะ
6 โมงก็คือปิด ไอ้สถานที่นี่ก็ปิดเหมือนกันปะ
ไม่ปิด ที่นี่ 2 ทุ่ม
ที่นี่เขาปิดกัน 2 ทุ่ม
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปฝานให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปฝาน
อันนี้ แต่ว่าป้าเนี่ยก็คือ6 โมงก็คือเก็บแล้วเก็บร้านเรียบร้อยอ๋ออันนี้มีกี่ร้านครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ตอนเนี้ยเหรอตอนนี้มีประมาณ4
ใช่
ล้าน
4 ร้านตอนนี้เนาะ
เข้าไป
อ๋อเข้าไปอีกจะเจออีก
หนึ่ง สองสามสี่ล้านสุด
4 ร้านสุด
สุด
ไอ้ตรงที่ว่าเขาบอกว่าสะพานซ่อมสะพานเหรอ
ใช่ใช่สุดสุดท้ายเลยมีอยู่หนึ่งร้านเป็นคาเฟ่กาแฟ
อ๋อ ปกตินี่ไปถึงไหนครับป้า
ไปถึงชายทะเลค่ะ
ปกติไปถึงชายทะเลนู่นเลยแต่ว่าทีนี้ก็เกิดการชำรุดหรืออะไรไง
ใช่ใช่ สะพาน
สะพาน
สะพานมันแบบคล้ายๆเมื่อก่อนก็สร้างเป็นไม้ไงเป็นไม้แล้วนี้ก็สะพานเป็นสะพานปูนเนี่ยแหละอันนี้มันถล่มลงมา
โอ้ อืม
ทางพวกเขตเขาแบบเขาขนเพื่อ หินเหินอะไรแบบของหนักๆอะไรนะมันก็ถล่มลงมาสะพาน้ชำรุดนานแล้ว
โอ ก็เลยไม่ได้ไปถึงที่ว่าแบบเขาให้อาหารนกกันนะไม่ถึงใช่ไหม
อาหารนกนู่นต้องไปสะพานแดงค่ะ
ไปอีกสะพานหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไปต้องสะพานแดง
อืมโอเคครับผมเอาน้ำนี่ละโค้ก
น้ำฟ้าโค้ก
เออโค้ก
โค้กแสนแข็งไหม
เอาใส่น้ำแข็งก็ได้ครับผม ผมก็นึกว่าไอ้ตรงที่เขาให้อาหารนกกัน
อาหารนกมันไปคนละที่นะคะ
คนละที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ไปอีก15 นาทีค่ะ
อีก15 นาทีจากตรงนี้ไปถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ไปจากนี่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตรงนั้นต้องไปเย็นๆป่ะหรือยังไง
ต้องไปประมาณ4 โมงนกจะลง
โอ้4 โมง
ใช่ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ประมาณ3 โมงกว่าเนาะ
3 ชั่วโมง
ทุกคน วันหนึ่งคนเยอะไหมป้า
ฮะ
วันหนึ่งคนเยอะไหมครับ
ไม่เป็นบางวันบางวันก็เสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์เพราะช่วงนี้พม่ามันไม่ได้เข้าไงเยอะเพราะสะพานมันชำรุดเข้าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ โอ้เขาก็เลยไม่ค่อยมากัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
25 บาท
25เนาะ ก็เกิดการชำรุดเกิดขึ้นก็เลยไม่มีคนเข้ามาสักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนเยอะมาก
โอ้นี่ครับคุณป้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขายดีไหมวันหนึ่ง
วันหนึ่งเหรอ
ใช่
บางทีก็พันละบาทเนาะบางทีก็แล้วแต่มัน
โอ้ อันนี้คือกำไรใช่ไหม
ไม่ใช่กำไรครับกำไรถ้าคุณก็ประมาณ1,500บางทีแบบเทศกาลก็ 2,000อะไรเงี้ย
โอ้ ส่วนใหญ่เทศกาลคนจะเยอะหน่อย
เยอะเยอะใช่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อะไรอ่ะเมื่อวานก็ได้เท่าไหร่เอง300-400เอง
โอ
เมื่อวานวัน้เสาร์ช่วงนี้คนมันเงียบ
มันเป็นช่วงๆเนาะ
ใช่
ถ้าเทศกาลก็คนมาเที่ยวเยอะเนาะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับป้าขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
แต่ไปไม่ถึงทะเลค่ะ
<laughs>
น้ำไหมจ้าน้ำไหมจ้า
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้สอบถามคุณป้าแล้วนะครับว่าป้าแกบอกว่าไป
ขอบคุณนะคะ
การขายของแกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าเนื่องจากมี อะไรที่แบบ มันไม่ คนมาไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ ยังไงอ่ะทุกคน คนมาบ่หลายปานใดพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า มีการซ่อมแซมสะพานแน่พี่น้องมันหลายอย่างเนาะคนก็เลย หน่อยลงทุกคนแต่ว่าก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะทุกคนนะนี่เห็นบ่ ในช่วงระหว่างทางที่บ่าวแนวเดินทางกะคนกะ ยังปั่นกันเรื่อยๆนะทุกคนนะก็ยังปั่นกันให้เห็นอยู่นะทุกคนนะ ก็ถือว่ามันก็ยังบ่ทันว่า เบิด ซะทีเดียวนะทุกคน นี่ผู้สาวด้วยนะทุกคนนะที่ว่าปั่นกันนะทุกคน แล้วก็มีข้างหลังบ่าวแนวด้วยนะทุกคนแต่ว่าบ่าวแนวก็ อาจจะบ่ นี่ทุกคนมาคนเดียวนะทุกคนนะมาคนเดียวการปั่นการหยังมันก็อาจจะบ่ค่อยสะดวกนะทุกคนนะ บ่ค่อยสะดวกอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าพักผ่อนกันนะทุกคนโอ้นี่ไง ทุกคนนี่ ว้าวทุกคนมีไอติมขายด้วยนะทุกคน เข้ามาจุดนี้มีไอติมขายด้วยว้าวทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะทุกคนนะ จุดนี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะทุกคน ทุกคนโอ้ย นี่ไงทุกคน ทุกคนอันนี้ก็เป็นสะพานไม้นะทุกคนนะ โอ้น้ำกำลังหลุดนะทุกคน นี่ทุกคนน้ำกำลังแบบหลุดนะทุกคนนะอันนี้เป็นสะพาน ไม้นะทุกคนโอ้น้ำลงแห้งดีทุกคน จุดการเดินทางของหนุ่มลาวคนนี้พี่น้อง มาครั้งแรกแหละก็มาคนเดียวอีกต่างหากนะทุกคนนะ โอ้ย มาครั้งแรกแหละก็มาคนเดียวนะทุกคน มันเป็นสิ่งที่แบบโอ้ สุดยอดอะไรวะทุกคน มันแบบ ทุกคนมึง แต่ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็จะมาปั่น กำลังออกกำลังกายกันนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่เขาจะมาแบบ ปั่นออกกำลังกายกันนะทุกคนเบิ่ง นะทุกคนนะ จอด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  ส่วนใหญ่ก็จะแบบออกมาปั่นออกกำลังกายกันนะทุกคนนะซะส่วนใหญ่นะ ที่บ่าวแนวเห็นและได้สัมผัสนะทุกคน ซะส่วนใหญ่ก็จะออกมาปั่นกำลังออกกำลังกายกันซะส่วนใหญ่นะทุกคนนะ นี่วันนี้ก็จะเดินทางต่อทุกคน อย่างที่บอกเลยพี่น้องบ่าวแนวก็ได้สอบถามป้าเพิ่นว่ามื้อหนึ่งนี่คนหลายบ่เพิ่นก็บอกช่วงนี้นะทุกคนนะบ่ค่อยหลายปานใดบ่คือช่วงเป็นช่วงเทศกาลน่ะคนจะหลายนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็ คนบ่ค่อยหลายป้าเพิ่นบอกว่า มันก็ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลคนเขาจะมาปั่นกันหลายแหละก็ชาวเวียนมาเพิ่นบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องทางฝั่งชาวเวียนมาเนาะเพิ่นมาปั่นหลายนะทุกคน โอ้ข้างหลังบ่าวแนวก็เริ่มตามกันมาติดๆนะทุกคนนะ เริ่มตามกันแบบมาแบบติดๆนะทุกคนนะ ทำได้อย่างนี้นี่ทุกคน เป็นการปั่นที่แบบมีสตอรี่นะทุกคนนะ เป็นสตอรี่อย่างหนึ่งนะทุกคน ที่บ่าวแนวจะให้ทุกคนได้เห็นว่า การมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ และกะให้ทุกคนมาปั่นจักรยานกันแบบนี้นะทุกคนนะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวว่ามันโอเคและมันเหมาะนะทุกคนนะ สำหรับการเดินทางของบ่าวแนวคันนี้ สำหรับการเดินทางของหนุ่มลาวคนนี้นะทุกคนนะ มื้อนี้กะถือโอกาสนี้พาพี่พาน้องเฮามาลุย อยู่ที่บางขุนเทียนนั่นเองนะทุกคนนะ อยู่ที่เขตบางขุนเทียนนะทุกคนนะ เป็นรักทะเลสักอย่างนี่แหละทุกคน บ่าวแนวก็จำบ่ค่อยได้นะทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวก็มุ่งหน้าไปสถานที่ที่ว่า <coughs> โอ้ มีใครให้เขาเจ้าเล่นใน เป็นอันนี้ด้วยนะทุกคน เป็นร้านอาหารด้วยนะทุกคนนะ นี่ทุกคน ว้าว โอ้ ทุกคน ครับ ไปสถานที่ โอ้ ทุกคน ไอ้นะทุกคนนะ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง กะอันนั้นก็จะเป็นร้านต่างๆนะทุกคนนะ เป็นร้านน้ำ ร้านหยังต่างๆนะทุกคน นี่ อันนี้จุดที่บ่าวแนวจะขึ้นไปนะทุกคน ก็จะเป็นจุดนี้เลยทุกคนนะ บรรยากาศตอนนี้ถือว่าดี นี่เป็นแยกที่บ่าวแนวจะมุ่งหน้าขึ้นไปนะทุกคน เป็นสะพานนะทุกคนนะ นี่เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวนะทุกคน โอ้ นี่ทุกคน ว้าว ทุกคน นี่ นี่ทุกคน บ่มีคนนะนี่ให้เนาะทุกคนเนาะ มาคนเดียวก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ทุกคน เจอสาวสวยด้วยทุกคน เจอสาวสวยด้วยทุกคน บ่แน่ใจว่าเข้าได้หรือบ่นะทุกคนนะ <laughs> ยังไงครับเนี่ย
แย่งกัน
แย่งกัน โอ้ย นะทุกคนนะ นี่เจอสาวสวยด้วยนะทุกคน เป็นบรรยากาศที่แบบ ว้าว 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 ทุกคน จุดนี้ค่อนข้างที่จะแน่นทุกคน เนี่ย สาวสวยสามคนนะทุกคน ที่เขาเจ้ามาเหมือนกันกับเฮาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศนะทุกคนนะ มีสาวสวยสามคนนะทุกคน มันน่าจะเข้าไปข้างในพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะทุกคนนะ บ่แน่ใจว่าเข้าได้หรือบ่นะทุกคน ว้าว บ่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่านะทุกคน ข้างในยังเข้าได้อยู่ป่ะพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วเหรอ
เขากัดปิดสะพาน
อ๋อก็คือ จบแค่นี้ถูกไหม
เหมือนสะพานตรงนี้สมมติว่ามันขาดไปเลยตรงท่อนกลางมันขาด
อ๋อ อย่างนี้มันขาดเลยใช่ไหม
ซ่อมอยู่อะ
อืม
ก็คือห้ามเข้าเลยตรงเนี้ย
อ๋อทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวฮู้เลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่า อ้ายเพิ่นว่าเขาเจ้าปิดสะพานประมาณนี้นะทุกคนนะ เพิ่นบอกว่าประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าสะพาน ได้ล่มไปแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้บ่าวแนวกะ จะทำการ ประมาณนี้นะทุกคนนะ บ่าวแนวจะเดินเข้าไปเบิ่งนะทุกคนว่า เกิดหยังขึ้นกันแน่นะทุกคนนะ มันน่าจะเดินเข้าไปเบิ่ง ว่า มันน่าจะเอารถ ไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ จะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันทุกคนแล้วเราจะ เดินกันไปดู ดู ค่อนข้างที่จะแบบ ทุกคนนะ มันน่าจะเดินไปเบิ่งพอเพื่อนว่าสะพานล่มคือตรงนี้ปกติไปได้กว่านี้นะทุกคน ปกติเขาเจ้าจะไปได้กว่านี้แต่ว่าตอนนี้สะพานล่ม อ๋อนี่ไงทุกคน นี่ไง ที่ว่าสะพานล่มนะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะวันนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่ง มาตะลุยเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่แล้วก็ มาเจ้าหน้าที่แจ้งว่า บ่สามารถที่จะไปต่อได้วันนี้ก็จะถอยนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตแบบ ถอยดีกว่านะทุกคนนะ นี่ ขออนุญาตถอยนะทุกคน นะทุกคนนะ ในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราก็ต้องถอย ว้าวทุกคนมันจะออกนะทุกคนตอนนี้นะ
မီတာ300
ตอนนี้ สะพานก็ได้ อ๋อ
เซ็งเลย
นะทุกคนนะ
ทำได้ดีกว่า โอ้เซ็งเลย ไปทางนี้ดีกว่า
อ๋อเนื้อไปนี่มันไล่มาไม่เนี้ยงานนั่นละนี่เลย
ฝั่งนี้ก็ออกได้ป่ะพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้หรอ อ๋อ ก็คือฝั่งเดียวเลยไหม โอเค โอเคครับ
เสียดาย
น่าจะได้มั้ง
เขาก็ไม่บอกนะว่าไม่ให้ไป ไม่ให้อะไร
ทุกคน
ไฟฟ้าจะไม่ได้
ตอนนี้ก็คงอาจจะจบ
ไม่ได้สักอย่าง
เกมแล้วทุกคน เพราะว่าถนนเพิ่นกะทำการปิดถนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เอาแล้ว บัดนี้ครับ ขออนุญาตกลับดีกว่านะทุกคนนะ โอ้ย นะทุกคน เฮาก็ถือว่ามาเส้นทางที่ว่าสุดนะทุกคนนะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่าสุดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เพราะว่าเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ที่แบบนะทุกคน นะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคน เหตุการณ์ที่แบบ เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดนะทุกคนนะ ก็อย่างที่เพิ่นบอกแต่ต้นคลิปนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีการแบบสะพานพังนะทุกคนนะ มีการแบบสะพานพังนะทุกคนนะ ก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบเฮานี่แบบบ่สามารถที่จะเดินต่อได้นะทุกคนนะ เพราะว่าสะพานเพิ่นมีการซ่อมแซมนะทุกคนนะ มีการซ่อมแซม ปกติมันเป็นไม้นะทุกคน แล้วก็เกิดการชำรุด ก็เลยแบบเกิดการซ่อมแซมเกิดขึ้นนะทุกคนนะ อ๋อ ตรงนี้มี น่าจะเป็นร้านหรือเปล่านะทุกคน บ่แน่ใจนะทุกคนนะ ตอนนี้บ่าวแนวก็มุ่งหน้ากลับนะทุกคนนะ กลับนะทุกคนนะ ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคนนะ EP นี้ก็เอากันแบบง่ายๆ สดๆ นะทุกคนนะ ก็ให้หลายๆ คนได้เห็นว่า การเฮามาเที่ยวสถานแบบนี้ ที่แบบนี้ก็สามารถมาได้เหมือนกันนะทุกคนนะ สามารถมาได้เหมือนกัน และก็ได้เห็นสาวๆ สวยๆ นะทุกคนนะ ที่ว่าเขาเจ้าก็มา เอ้ย คนมาเหมือนกันกับเฮานะทุกคนนะ ว้าว อันนี้คือเป็นจุดที่ว่าสาวๆ นะทุกคนนะ กำลังถ่ายรูปกันนะทุกคนนะ นี่ทุกคน ว้าว นี่นะทุกคนนะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศนะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่ว่าในกรุงเทพเนี่ยอาจจะบ่ค่อยได้เห็นนะทุกคนนะ บรรยากาศแบบนี้นะทุกคน แม้ฉะนั้นแล้วถ้าผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้นะทุกคนนะ เป็นรักทะเลบางขุนเทียนนะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่ดีและเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะทุกคน ผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้คือกันนะทุกคนนะ มื้อนี้บ่าวแนวก็มาตะลุยให้ทุกคนได้เห็นนะทุกคนนะ คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้เลย ค่าเป็นจักรยานประมาณ 20 บาทนะทุกคนนะ 20 บาท เพิ่นลด เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเส้นทางของเพิ่นได้มีการชำรุดและได้มีการพังนะทุกคน เพิ่นก็เลยลดราคาให้เหลือ 20 บาท ส่วนเป็น <coughs> ส่วนเป็นรถไฟฟ้า ราคาก็ประมาณสัก 100 บาทนะทุกคนนะ ประมาณ 100 บาท เอาทุกคน คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวขอจบไปเท่านี้ เจอกัน EP ต่อไปทุกคน คลิปนี้บ่าวแนวขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับทุกคน ไปเลยเด้อทุกคน บ๊ายบายเด้อ